สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่จะพาชม สวนป่าในบ้านนะคะกำลังออกดอกสวยงามมากค่ะ พี่เอามาวางไว้บนโต๊ะอาหารนะคะ เพราะเขาออกดอกสวยก็เอาไว้ชื่นชมค่ะ เขาเริ่มออกดอกตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสนะคะ ตอนนี้ก็กุมภา เขาก็ยังมีดอกให้นะคะ เขาก็จะบานตามมาเรื่อยๆค่ะ ต้นนี้ว่านสี่ทิศนะคะ เขาออกดอกไปแล้ว4ดอกเนี่ยเขากำลังแห้ง ส่วนช่อใหม่ที่ออกมาก็แค่2ดอก ก็ดีค่ะ เพราะว่าซื้องวดก่อนมาได้แค่ช่อเดียว4ดอกแค่นั้น ส่วนต้นนี้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ ที่น้องจากร้านเขาให้มาค่ะ นี่ก็ดอกฟลามิงโก้นะคะ คนไทยเขาเรียกว่า ดอกหน้าวัวเนาะ นี่ก็ออกดอกนานมากก่อนคริสต์มาสอีกเขาก็ไม่แห้งนะคะ ส่วนดอกสีม่วงนี้นะคะ ดอกเล็กๆนี่ลายๆเหมือนเสือนี่ สวยงามมากค่ะ ดอกหอมด้วยนะคะ เวลาตอนคืนนี้กลิ่นหอมมา กลิ่นเหมือนน้ำหอมเลยนะคะ หอมจริงๆค่ะ อยากให้ทุกคนได้ชมนะคะ ได้ สูดกลิ่นหอมๆของเขา เรามาดูดอกโป๊ยเซียนกันนะคะ กำลังแทงช่อออกมานะคะ เล็กๆ แต่เขาแห้งแล้ว เขาไม่มีโอกาสได้บานนะคะ แสดงว่าเขาออกมาช่วงหนาวมาก ถึงจะอยู่ในบ้านมันก็อุ่นไม่พอนะคะสำหรับดอกไม้ ตอนหน้าร้อนนี่กลับมาจากเมืองไทยดอกเขาใหญ่มากนะคะ ออกดอกเยอะ พอช่วงนี้ก็มีช่ออยู่แต่ว่าดอกน้อย โป๊ยเซียนนี้คงออกดอกทั้งปีเหมือนบ้านเรานะคะ เขายังมีช่อเล็กๆออกมาอยู่ค่ะ ที่ยังไม่ตายก็มีนะคะ ปีนี้กล้วยไม้ได้2ดอก2ช่อ 2ช่อสิไม่ใช่2ดอกนะคะ ก็โอเคอยู่2ช่อทุกปีเนาะ แต่ต้นนี้เขาเริ่มเยอะแล้ว คิดว่าปีหน้า คงออกดอกให้เยอะนะคะ เราจะไม่แยกกอนะคะ จะปล่อยให้เขากอใหญ่ๆอยู่อย่างนี้ตลอดไปนะคะ ถ้าแยกแล้วเดี๋ยวเราเลี้ยงไม่ได้ เขาก็จะตายไป เพราะเลี้ยงยากมากเมืองหนาวนะคะ กำลังออกรากมาอีกนะคะ เล็กๆนี่ค่ะ พุ่มใหญ่แล้วนะคะ สวยงามค่ะ หวังว่าปีหน้าเขาคงอยู่กับเรานะคะ ได้ชมดอกไม้สวยๆก็มีความสุขนะคะ ไม่ใช่ว่าเราจะดูแค่วันเดียวนะคะ ดอกไม้ เราดูทุกวันชื่นชมเขาทุกวันนะคะ เพราะว่าอยู่ที่นี่มันหนาวออกไปข้างนอกก็ไม่สะดวกนะคะ อากาศก็ไม่ดี คือหนาวจริงๆ หนาวจับใจนะคะ ต้นไม้นี้ช่วยเราได้เยอะ แต่เลี้ยงก็ยากเหมือนกันนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่รับชมด้วยกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมา เจอกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ